สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม 31 พฤษภาคมครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ก็ จะพาพี่น้อง FC ตามแนวทางเลขวิ่งป้าเล็กครับผม เลขวิ่งป้าเล็กครับพี่น้อง FC หลายท่านก็รอคอยครับผม แนวทางของ เลขวิ่งป้าเล็ก หรือว่าจะเป็นเลข ความฝันของป้าเล็กครับผมครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศเด้อครับพี่น้อง มาเบิ่งหน่อใหม่ครับพี่น้องเนาะครับ ป๊าดเผลอแป๊บเดียวครับผม ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆกัน แตกหน่อครับ โอ้ ครับ แป๊บเดียว ลำ ถืกฝนครับพี่น้องครับผม หน่อใหม่ถืกฝน ตอนแรกนึกว่าสิบ่ขึ้นพุ้นเด้ครับผมเพราะว่า ถมดินขึ้นมาครับ ครับขอเบิ้งให้ทายพี่น้องเบิ้งครับ โอ้ใหญ่แล้วครับผม ขึ้นมาสองหนอครับผม เอา ต่อครับพี่น้องเนาะเลขวิ่งป้าเล็กอำเภอเพ็ญเด้อครับพี่น้องครับ มา เบิ้งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับพิจารณาเบิ้งครับ อาจจะมาสาจักหน่อยครับพี่น้องเนาะครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ครับผม เอา แนวทาง งวดวันที่ 1 มิถุนายน 66 ครับ เลขวิ่งป้าเล็ก ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางเลขวิ่งป้าเล็ก เก่ามาเชียร์ก็ขอ ขอบพระคุณป้าเล็กเด้อครับผมแล้วก็ กราบขอบพระคุณปู่ครับที่เมตตาแนวทาง เลขวิ่งให้กับเก่ามาเชียร์แล้วก็ส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม ครับ นี่ก็เป็นต้น มะขามเทศด่างครับผม ซื้อมาตะข้อง15ครับพี่น้องเนาะ ปทุมธานีครับ อันนี้ ก็มาเชียร์ไปซื้อผักหวานมาครับผมมาปลูกแซมให้ ครับผักหวาน ผักหวานป่าครับผม เป็นแต่ยั่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะแตกยอดแล้ว ครับ หญ้าก็ขึ้นไวๆครับพี่น้อง ครับ เอาคลิปนี้ก็จะมี เลขความฝันของป้าเล็กนำเด้อครับพี่น้องครับ ครับก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ นำเชียร์ในเด้อครับผม ครับ ไปรับชมรับฟังเลข วิ่งป้าเล็กแล้วก็เลขความฝันแล้วก็เลขที่ป้าเล็ก สอบเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นซื้อตัวใดครับผมไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ป้าเล็กครับ
ว่า
ป้าเล็กอัน
จ้า
สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ เป็นจังไดน้อป้าเล็ก อัน
เอ้ยไป
ฮะ
ไปวะ
<laughs> โอ้ยเนาะ อันแต่ว่าสิมา เทิงถามเลขความฝันเทิงเลขกันปู่พร้อมแล้วป้าเล็ก อัน
คนให้ตกเก่านะ
ให้ตัวเก่าที่ป้าเล็ก
จ้า
ตัวใดคือป้าเล็ก
1 กับ 2
อ๋อ1 กับ 2ตัวเก่าครับผม ผู้ใดเปิดเพลงป้าเล็กนี่เสียงอีหยัง
ฮะ
เสียงอยู่ตลาดบ่ป้าเล็ก
แม่น
อ๋อ อันแล้วป้าเล็กฝันดีบ่ งวดนี้
เอาฝันต้องวัด ฝันว่าเขามาซื้อลอตเตอรี่95ดีล่ะ
ตัวใดก็ป้าเล็ก
95
95
จ้า
มีคนมาถามซื้อลอตเตอรี่95ป้าเล็กตอนงวดนี้มักตัวใด
มากระเทียม
ในส่วนตัว ครับ
มัก 72 71
อ๋อจับใส่เลขปู
จ้า
72 71
จ้า
จับใส่เลขปูครับผม
จ้า51
51
51
ครับ
แต่ที่ซื้ออยู่95 59ก็ซื้อแล้วล่ะ
คนมาถามหาลอตเตอรี่95เอา
แม่น
จังใดก็ อันสัญญาณบ่ค่อยดีเด้อครับพี่น้องจังใดเดี๋ยว
จ้า
สิไปนำเสนอเอาอีกต่างหากเด้อป้าเล็ก
จ้า
ครับเอา งวดคลิปนี้ก็จังใดก็สิรบกวนป้าเล็กซ้ำนี่ครับผม
จ้า
ครับ
จ้า
ครับขอบคุณป้าเล็กครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาครับพี่น้องครับผมพอดี เพิ่น ขายลอตเตอรี่อยู่ตลาดครับผมอาจจะมีเสียงแทรกซ้อนครับ พอดีก็เลยอยากที่มานำเสนอเอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเสียงรบกวน ป้าเล็กก็ได้มาแล้วเด้อครับผมพี่น้อง FC หลายท่านก็รอคอยอยู่ครับ เลข วิ่ง ป้าเล็กหรือว่าเลขที่ปู่ธุดงค์ให้มาทุกงวดครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ได้1 กับ 2เด้อครับพี่น้องครับพี่น้อง FC ที่รอคอยครับผมเลขวิ่งป้าเล็กงวดนี้1 กับ 2ครับผมครับ แล้วก็ป้าเล็กกับฝันดีครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นเลขฝันต่องวดเหมือนเด้อครับผม ฝันต่องวด มีคนมาถามหาลอตเตอรี่ครับผม เลข 95ครับพี่น้องเนาะเลข95ครับ เลข95เอาลองเบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่าในชอบส่วนตัวของป้าเล็กที่เพิ่นจะซื้อครับผมในงวดนี้ก็คือ 71 72ครับผมครับซึ่งก็เข้ากับเลขของปูพร้อมเด้อครับผมเลขวิ่งเพิ่นคือ1กับ2ครับป้าเล็กซื้อ1 71 72แล้วก็51อีกตัวหนึ่งครับผมครับนี่แหละครับพี่น้องครับผมแนวทางเลขวิ่งป้าเล็กอำเภอเพ็ญครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางครับ ปกติเลขวิ่งเพิ่นก็ถือว่าเดินดีได้อครับผมแต่ว่างวดว่างหันก็หลุดครับผมหลุดไปเพิ่นให้1กับ2งวดนี้ก็ได้ตัวเก้าอีกครับพี่น้องเนาะ1กับ2ครับเอางวดนี้น่าสนใจครับผม โดยเฉพาะเพิ่นจับใส่เลข7พร้อมครับพี่น้องเนาะ71 72ครับกัดพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสียงโศกเสียงดวงเบิ่งเด้อครับพี่น้องเลขวิ่งป้าเล็กครับผม1กับ2ครับผมพร้อมกับเลขที่ป้าเล็กชอบเนาะพี่น้องเนาะคือ71 72แล้วก็51ครับผมครับรวมไปถึงเลขความฝันต่องวดของป้าเล็กเด้อครับพี่น้องก็คือ95ครับผมครับ95มีคนมาถามซื้อเลข95กับป้าเล็กครับผมป้าเล็กขายลอตเตอรี่อยู่ครับพี่น้องเนาะครับเอาพิจารณาเบิ่งครับผมสำหรับแนวทางของป้าเล็กครับ1กับ2ครับได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อครับพี่น้องครับท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC ครับผมโชคดีเด้อครับพี่น้องถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันในงวดวันที่1มิถุนายน66ครับผมกับแนวทางที่เก่ามาเชียร์นำเชียร์ได้นำเสนอครับพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ